กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมดันคุงกับเกม เอ้ยมันไม่ใช่เกมสิ มันคือปริศนาสายฟ้าแลบนั่นเองนะครับ ก็จะมาเล่นกันเลย โอเค ไป
ปริศนาฟ้าแลบ2 นาที จับเวลา
โอเค อะไรวะ แหนมเมืองของ แดงแหนม เมืองไหนแทนด้วยกล่องสีเอ้ยกล่องกี่ชิ้น ไม่มีสักชิ้น สำนวนคนตายขาย คนเป็นสรุปใครได้เงิน ไม่มีใครได้เงิน สำนวนคนขายคนเป็นสรุปใครได้เสียเงิน ไม่มีใครเสียเงิน โอ้โห ทศกัณฐ์มีกี่แขน10 แขน เอ้า ทศกัณฐ์มีกี่หน้า10 หน้า ทศกัณฐ์มีกี่ขา2 ขา ถ้าได้เรือล่มแสดงว่าเรืออยู่ที่ไหน ในน้ำ ถ้าวิวาห์ล่มแสดงว่าจัดงานวิวาห์ที่ไหน ไม่มีสักที่ อ้าว ชาริลแชปปุย ชื่อว่าชาริลหรือชื่อชาปุย อะไรวะ ชาริล ชาลีเชเกิลมีพ่อเป็นเยอรมันหรือแม่เป็นเยอรมัน ชาริล แม่ อ้าว ไม่ สรุปว่าชาปุยเป็นลูกครึ่งไทยหรือกับใคร อะไรวะ เยอรมัน อะไรวะ ครีมนวดผมใช้อะไรนวดผม ครีม อ้าว ชิงศึกชิงดำต้องเกิดขึ้นกับคนขาวหรือดำ อะไรวะ ไม่มี เอ้า อะไรวะสำนวนที่ชิงดำมาจาก การชิงอะไรสีดำ ผิด เอ้า ไม่ใช่เหรอปลาหมึกกล้วยออกเป็นตัวหรือออกเป็นไข่ ไข่ ถ้ามนุษย์ค้างคาวมีลูกจะออกเป็นตัวหรือเป็นไข่ ตัว ถ้าตัวกินมดสเปนออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ ตัว เอาไม่ โอ้โห ได้3 คะแนนเองนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเสียงมันผิดปกติอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ